เตรียมหนังสติ๊กนะครับไม่ใช่มายิงนกกวักนะเตรียมมายิงงูครับผมเผื่อมันมีงูเยอะ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าเสียงฝั่งนู้นเงียบนะครับ แล้วมันกำลังจะเดินมาหาผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาล่อนกกวักนะครับเราจะมาดูว่าวันนี้เราเปิดเสียงล่อของมันครับเราใช้ลำโพงเปิดนะครับเราจะดูว่าวันนี้มันมีกี่ตัวนะครับ แต่ผมไม่จับนะผมไม่ได้ดักนะคือจะล่อดูเฉยๆครับว่าผมใช้เสียงนี้เปิดมันจะมากี่ตัวครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปเปิดนะครับเอา คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเอาลำโพงไปตั้งไว้ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะดักรออยู่ตรงนี้นะนั่งเงียบๆนะครับผมเพื่อที่จะรอดูว่ามันจะมาหรือไม่มาครับผม มือกล้องเปิดเสียงเลย เดี๋ยวเปิด ท่านผู้ชมครับผมจะเปิดเสียงแล้วนะครับ คุณผู้ชมได้ยินไหมครับมานี่ครับ เราจะเร่งเสียงอีกนิดนะครับ เราจะเร่งเสียงเพื่อให้มันได้ยินนะครับ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้สักพักนะครับเรารอดูว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับผม
Stop มา
มันสองหูก็ได้ไม่ต้องต่อ รอฟังนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ยินหรือยังคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบ1 นาทีแล้วนะครับยังไม่มีเสียงตอบรับ ได้ยินแล้วท่านผู้ชมครับ อยู่ฝั่งนู้นนะผมได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับท่านผู้ชมครับ เสียงมันอยู่ฝั่งนู้นนะผมจะรอดูว่ามันจะมาหาผมไหมครับเพราะผมตั้งเสียงไว้ตรงนี้ครับ ก่อนเงียบ เสียงมันหายแล้วเนาะ เมื่อกี้มันมีตรงนี้ โอ้ย ยุงกัดนะท่านผู้ชมครับ ยุงเยอะ เชนอาบน้ำหรือยัง
ยัง
ยัง <laughs> กูเพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้ ก็ไม่มี ไปเปลี่ยนที่ไปเชนนะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเปลี่ยนที่มาอยู่ใกล้หน้าสระแล้วนะ เมื่อกี้ผมไปอยู่ที่ลำห้วย เหมือนมันไม่มีนะ มีแค่สองตัวยังไม่มา ตอนนี้ผมลองเปลี่ยนมาหน้าสระดูครับว่ามันจะเป็นไง เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงมันแล้วนะครับ เตรียมหนังสติ๊กมา ไม่ใช่มายิงนกกวักนะ เตรียมมายิงงูครับผม เผื่อมันมีงูเยอะ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ลองล่อมันมาเรียบร้อยนะครับ คือเสียงนี้สามารถล่อมันมาได้นะครับ คือมันร้องมาที่ตรงนู้นนะครับ ร้องมาไกลมากเลยครับผม อันนี้ผมลองทดลองดูเฉยๆนะว่าผมใช้เสียงล่อมันจะมาจริงหรือเปล่า สรุปแล้วมันมาจริงนะครับ แต่ผมไม่ได้จับนะครับ เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับผม มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม โอ้ ร้องเสียงดังมากเลยตอนนี้ <laughs> ท่านผู้ชม นี่ฝั่งนี้นี่ โอเค <laughs> งั้นเจอกันคลิปต่อไปนะผม ฝากติดตามผมด้วยนะครับ Son คนดีครับผม ไป พอละ